สวัสดีค่ะ คลิปนี้เพชรสิพาไปเที่ยวเด้อค่ะ คลิปนี้บ่ได้นั่งเทบานอย่างเดียวเด้อค่ะ รถไฟฟ้าบ่ได้นั่งอย่างเดียว เพชรสิพาไปนั่งรถไฟค่ะ มาเบิ่งค่ะเพื่อนๆ รถไฟในนอร์เวย์หน้าตาสิเป็นจั่งใดสถานีหัวลำโพง เพชรเคยถ่ายเคยให้พาเบิ่งแต่ข้างนอกค่ะ มื้อนี้มาเบิ่งสภาพหัวลำโพงนอร์เวย์เด้อค่ะ สิเป็นจั่งใดไปเลยค่ะ
ขาวทั้งโต ซื้อตั๋วแล้ววะ
นี่ไงซื้อดู
นี่คือหัวลำโพงเลยค่ะเบิ่งสภาพหัวลำโพงคนกับสิลำโพงนิดหนึ่งหอบโนนหอบนี่ ลงไปไหนคะ
11นี่นี่นี่ลง
11 11ใช่ละมีไก่นำเที่ยวเด้อค่ะมื้อนี้สิพาข่อยไปไสน้อเขาใดน้อไก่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 
สิพาไปบนเขาค่ะ
บนเขามีหยังอยู่ในเขาคะ
มีแม่ชีกับพระค่ะ
ไม่ใช่กะพาไปเบิ่งเด้อค่ะบนเขาเป็นจั่งใด ไปลิลลาฮัมเมอร์ค่ะ ไกลกระท่อมข่อยบ่ไกลดอกค่ะ แต่เพชรบ่เคยไปเนาะค่ะมีแต่ญาติมีกระท่อมอยู่นั่นบ่เคยไปหาเขาจักเทื่อค่ะ
อ๋อมีตะอยู่นั่นบอก
มีหิตะที่นอน <coughs> แต่ไม่เคยไปนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเพราะกระท่อมตัวเองก็เหลือเฟือแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ได้
แดดดีดีแดดดีแต่เช้าเลยเนาะ
อู้เบิ่ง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 แดดค่ะ เดินไปหาแดด เขาหน้าร้อนแล้วค่ะ เขาหน้าร้อนแล้ว อากาศจะดีไปนิดนึงเด้อค่ะ ฝนตกตอนกลางคืนคันแม่นข่อยอยากได้ ฝนตกตอนกลางคืน ตอนกลางวันแดดออก โอ้ สวรรค์มาเลยค่ะ
ฝนตกเหรอ
บ่เฮาต้องซื้อหยังไปแหน่
เขาไม่ได้ซื้ออย่างนั้นเพราะว่าเขา
หัวลำโพงนะคะ หัวลำโพง
ไปดีเนี่ย
สถานีที่ท่านเรียกหัวลำโพงลี
นี่หัวลำโพงอะไร
เนี่ยสตาร์บัคอยู่ข้างบน
ก็ยังไม่เปิดไง
นี่หัวลำโพงนอร์เวย์นะคะหัวลำโพงออสโล
อ๋อแม่นเนาะฉันลืมเนาะ
ป๊าดมีนาฬิกานำแล้วเขาก็จะมีไทม์ไลน์ รถออกกี่โมงเที่ยวไหนเที่ยวไหน
7:34
สปูนก็คือชานชาลาไหน เขาก็จะบอกไว้ แล้วเสร็จแล้วเราก็หารูลง นี่ก็รูโน้น
หารู้เลย
รูมันก็จะอยู่ข้างหน้าไปเรื่อยๆค่ะ นี่รู11เราจะเข้ารูไหนคะไกด์คะ
ดู 11 เราจะไป
รู 11เข้าซีเขารู11ค่ะ ถามถามถามรู11นี่
ถึงมันมีอันเดียว
เอา บันไดเลื่อนที่นี่นะคะประหยัดไฟ ขึ้นได้ลงไม่ได้ย่างเอา
ขึ้นได้อย่างเดียวค่ะ
เบิ่งเขาประหยัดขนาดใด ใช้ขึ้นอย่างเดียว
เออใครเบิ่ง
วังหันขึ้นมาแล้วลืมกดค่ะ
เอา
<laughs> ดังนั้นเราก็เลยขึ้นลงขึ้นลง
ไปขึ้นมาไหม
ธรรมดาในการทำกิจกรรมนะคะขึ้นลงขึ้นลงเข้าออกเข้าออกจังสัน
วันนี้จะไปไหนคะ
มือนี่ไปใส่ละไก่ขา
ไปไหนเฉลยหน่อยอ่ะยังไม่เฉลย้ยังไม่เฉลย
โอ ยังว่าเสลยบ่ โอ้ยเขากะสีฟ้ากันอีหยังก็อกแตกแล้วเนาะ ทำยังไงฉันอยากรู้ว่าพวกเธอไปไหนถามฉันมั้งหรือเปล่าถามฉันหรือเปล่าว่าฉันอยากรู้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะไปที่ที่แห่งหนึ่งที่ข่อยบ่เคยไปเป็นครั้งแรกเปิดบริสุทธิ์
ตามไปดู
ถา
ครั้งแรกในชีวิตเลยแบบ
ม ครั้งแรกในชีวิตเลย
อืม
เห็นแต่ป่ายแต่บ่เคยไป
อืม
บัดนี้มาเบิ่งเด้อค่ะชานชาลานี่คือชานชาลาข้างนอกนะคะ มันก็สิมีชานชาลานั้นชานชาลานี้ ออกมาหน้าหนาวบ่ต้องห่วงหนาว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  เอาเวียนมาอยู่บ่บัดนี้ นั่งกินเด้อค่ะ
ลุกจะตีสี่ห้า
นั่งกินขนม แบบบรรยากาศตากแดดอาบแดดค่ะ ครีมกันแดดก็บ่ทันได้ซื้ออ้าวรถไฟรถไฟรถไฟ เข้าชานชาลาโน้น เห็นรถไฟบ่คะรถไฟบ่เห็นหรอก แดดส่องแดดส่อง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง กินไปบ่นไป ขอแนะนำเลยค่ะเนี่ย เค้กกาแฟใส่แอปเปิล บ่แม่นเค้กเด้อเนาะ ภาษาไทยเขาเอิ้นขนมปัง
พายเปล่า
พายเหรอ
พายแอปเปิลเปล่า
มันเอิ้นพายบ่เขาเอิ้นหยัง ขนมปังใส่แอปเปิล เทียบแล้ววะนี่
เออเทียบแล้ว
ว้า
รถไฟไปอันนี้นะกาดามูล
กาดมูลบ่
อย่า
Airport Link นะครับ Airport Link Airport Link มาแล้ว ลืมเปลี่ยนกล่องมั้งหัน ถ่ายทางนี้ <laughs> สภาพของตากล้องนะคะ แมนบ่
โอเค
มันเขียนลิลาฮัมเมอร์ได้เหรอ
ให้ไอตัว
เอาบ่แมนฮัมลิลาฮัมเมอร์ อ๋อไอสัว มันแล่นไปทางไหนทางพุ่น
ทางนู่น คันเมาส์อ่ะ
ดังนั้นเราต้องนั่งทางนี้ เราต้องเดินไปอีก ไม่ข้างเขาทางออกค่อยได้ นี่ไงตรงนี้นั่งได้ไหมอ่ะ นั่งได้ไหม เรามีที่นั่งแล้วคุณเอมม่าขา ตอนนี้เรามาลุ้นกันว่าจะมีคนที่มีตัวเลขไหมแล้วมาไล่ที่เราแม่นบ่
แม่
ทางบนก็คือเขานั่งได้เลยบ่
ได้หมดแต่ว่าถ้าเกิดเขา
ได้เสียมเยอะไหม
มีไอ้
ทำไมเขาบ่ไปนั่งพุ่นล่ะ
พวกเรานี่เป็นอย่างไร
จักแล้วเนาะ
ก็ทุกที่นั่นแหละหมายถึงว่าถ้าเกิดเขาไปนั่งนู่นแล้วถ้าเกิดมีคนมาโซตั๋วเงี้ย ไอ้ยมีคนมาโซหมายเลขเงี้ยเขาก็ต้องย้าย
อ๋อ อ๋อเหรอทุกที่เลยใช่ไหม
อืม มันทุกที่ถ้าเกิดเพราะเขาไม่ได้ไปเซ็นไป
อ๋อเขาบ่ได้โอเค I get it เขาบ่ได้ให้ระบุที่นั่งเด้อค่ะดังนั้น
ไม่ได้ระบุที่
เราก็ต้อง
ส่วนมากเขาก็ไม่ได้ระบุกันหรอก
บ่
อืม
เธอแน่ใจว่า
ว่า
เราถูกตู้ ปกติมันมีหลายตู้แม่นบ่
ถูกตู้ แม่ดอก
บ่
เดี๋ยวก็ฮู้แล้วเดี๋ยวเขาไล่อ่ะ
เขาไล่เราก็
เขาก็ฮู้ว่าเขาผิด
โอเค ง่ายๆคืออยากรู้ว่าผิดไม่ผิดก็คือ
ง่ายๆเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ
ถ้าว่าเขามาไล่บ่ โอ้เปื้อนขนาดเลย จากว่าไทยเป็นหยัง
ตอนที่นี่
อยู่เด้อค่ะ จะพาไปดูห้องน้ำในรถไฟว่าเป็นยังไง เพื่อเรียนรู้การเข้ารถไฟ เพื่อเรียนรู้ในการเข้าห้องน้ำรถไฟเด้อ
อันนี้
เออ สีแดง สีแดงนั่นก็คือยังมีคิวอยู่ คนจะมาขี่ใส่รถไฟเด้อค่ะเด้อ คนจะมา
เข้าห้องน้ำ
ปลดทุกข์นะคะ ดังนั้นเราก็จะรอคิว ขณะนี้ก่อนจะไปเข้าห้องน้ำเราก็นั่งรอให้เขามาตรวจตั๋วแล้วมาลุ้นว่าจะโดนไล่ที่หรือไม่ไล่เด้อค่ะเด้อ รุ่นไทยก็รุ่นหวยค่ะถืออะไรเขาก็ย้ายที่ค่ะ ไม่ต้องคิดมาก เราจะพามาเที่ยวในบนรถไฟ
อันนี้เขียวแล้ว
การเขียวด้วยค่ะ เราก็จะไป sample นะคะ ดูว่าอาการเขาเป็นยังไงเอากด
เออมีเสียงด้วยเห็นไหม
มีกดมีเสียงด้วย
มากดมา
รีวิวห้องน้ำค่ะ
กดไหม
กดตรงไหน
ปิดกดปิดเอาข้างบน
ข้างบนนี่คือ
เอ้ยตรงนี้สีเขียวสิ
โอ้ โอ้เสียวมากเลยค่ะ มันจะมีแอลกอฮอล์นะคะ ก่อนเข้าห้องน้ำมีการ
ไหนล่ะ
ต้องเช็ดถูก่อนนะคะตอนเช็ด
อันนี้คืออะไรอ่ะอันติบักบอก
บอแฮนนาสเวเซอร์
อ๋อ
โมเมนอันติบัก
หันไปทีละเจเยียว
วิธีการเข้าห้องน้ำต้องถอดกางเกงก่อน รีวิว ตอนนี้ เสียงมัน
เดี๋ยวเขาจะได้ยินเสียง
เสียงน้ำตกมันก็สิออกแน่เลยค่ะ
เยียว
แต่ว่า ยืนเฝ้าคนเข้าห้องน้ำ
โอ้เธอไม่ได้กดล็อกนี่นะเห็นบอกเขาจะเปิดเข้ามาน่ะ
เกาห้องน้ำเรื่องกด นี่คือที่กดสวมกดอะไร ลงชักโครกนะคะ
อืม
มันลงหรือเปล่า
ยัง
น้ำเรื่องกดล็อกค่ะ ตอนนี้ล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเหี่ยวเรียบร้อย
สมพอกูมีคนมาเปิด ไอเบ็ดเอ้ย
จากนั้นเราก็จะเปิดนะคะ ใส่ซองด้วยค่ะอย่าใส่มือ เอ้ยอันติบักก็ลืมมา
เป็นจั่งใดค่ะ การรีวิวรถไฟในนอร์เวย์ค่ะ นี่คือรถไฟไปต่างจังหวัดเด้อค่ะ คลิปหน้าเพชรก็สิพามาเบิ่งว่าจุดหมายปลายทางของเพชรและเพื่อนเอ็มอยู่ไสค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังทุกทุกเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ